bài đi thực con mới đi vừa dự xin ông hiểu mai thăm máy buồn มาเิ็ดบุาหน่อยนึ่งคนกาลังเริ่มมาต่อในเวลา9โมง1าอันนี้ทีมงานแมนฮอตส์แปลภาษาลาวว่าทีมงานหมู่บ้า

สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ขี่กันมาเจ็ดแปดคันก็วัดก้องขวังเนี่ยน,น,นี่วัดชินโนเฮียวพี่น้องอยู่แคลิฟอร์เนียวัดป่าชินโนเฮียวกำลังสร้าง อันนี้ก็มีบอลกินขา้าวอันนี้บอลกินขา้าวยูแถวนี้นี่บอลขายน้ำดูในเส้นโซดาน้ำจอกรอา,ราบารให้เรียนเชิญท่านประธานับรถมเรียนเรียเชิญท่านประธทีห์น,นบอลขายเครื่อง อันนี้บอลขายเครื่องขายกับเขาป่ะไปเบิรงนกันเหียนะไรขายบ้างทอดปีกไก่บาเดวเดียว

โอ้จ uh, mm. oh, ีบอ oh, ัไหดีวาผู้สาวมาทั้งไหนครับเปนไอยืดดมีแหงบมาขายใ่โดนแล้ววะสามสีแล้วดิว้าโอตายตายตายบัตนีแ้โอแม่นว่ะจะนอนก่นเมยกนี่ได้แม่นว่ะบาดเจ็บเบื่องสิเนียว้า

พรียขายเคี่ยงพี่นอ้องมาครั้งแรกสวัสดีครับโอ้อาหารของวานหนึ่งนี่เจ้าดน้ีขนมโคกอีกเดี๋ยวสะพักมาตามจามาท์พ้นหนุน ฮัลโหลไงไงบ๊ายบายบ๊าบายบ๊าบาวมันไก่ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ขวมันไก่ามั่อ้าวนี่ข้าวมัไก่ข้าวมัไก่ข้ามไก่ข้าันไ่อ้วันไ อาหารเพียบอาหารเพียบเลยมีน้ำพริกหนุ่มด้วยน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกกะปิออันนี้นหากำลังเข้ามาคนกำลังเริ่มมาจังหน่อยจังหน่อยจะได้ครกระดาคนวัดเต็มพวเขาเนี่ยหมักม่วง ของวานเที่ยวเด้พี่น้อกเลยไปได้ไปได้บ้ามาแวะอันนี้ก็บุดินเข่าวนั่งคนกำลังเริ่มมาอันนี้ตอนยังเศร้าอยู่เทศนะคะตอนนี้เราระดมทุนกันอย่างหนักเพราะว่ารากฐานของเรานะคะพื้นฐานนะคะ มันจะแพงกว่าที่อื่นทุกที่เพราะว่าเราอยู่เมืองเศรษฐีชิโนฮิลเขาไม่ให้ทำอะไรแบบเลื่อยๆเปื่อยๆไม่เอาเขาเอาให้ดิีๆหนักแน่นคงทนและยืนนานฉะนั้นเฉนนพาะรากฐานฝังท่อแก๊สสายไฟท่อน้ำน้ำเสียน้ำดีบอเอเวอร์ whatever, ทุกอย่างอยู่ใต้ดินหมดเนี่ย4-5ล้ 4, 5, 000, 000, านเข้าไปแล้วนะคะฉะนั้น ถามว่าทำไมเราต้องทำยิ่งใหญ่ขนาดนี้เนื่อจากเี่เราซื้อที่ไมใหญ่เราสร้างเล็กๆก็ไม่ได้แล้วทำไมต้องทำดีขนาดนี้เพราะซิตี้เขาต้องการเขามีแค่ตัวงนีอย่างนี้อย่างนี้จะทำหรือไม่ทำไม่ทำก็ไม่ให้ทำแต่เราตั้งใจจะทำฉะนั้นเราไม่แคร์เรื่องระยะเวลาเราช่วยกันทำไปเรื่อยๆเสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น แต่มีคนที่เร่งอยู่คนเดียวคือหล<ม>วงพ่อเพราะว่าท่านบอกว่าโอโยม80กสิวาแล้วัวจะไม่ได้เห็นโบสถ์จะไม่ได้เห็นวัดฉะนั้นพวกเรานะคะผู้มีจิตสะท้าทุกท่านขอให้ร่วมกันนะคะคนละเล็กคนละน,อน้อยเพื่อที่ถาาาะขูดระยะทางและเวลาเพราะเราต้องทำนะคะไม่ได้มามยกพระพรมลเลยตอนนี้หลวงพ่อมาแลไ้วนะคะพระพรม Uh, female master of ceremony and we are pleased to have uh, everything signed and we get ready for the next phase now so everybody is pleased we're going to do some uh, pavement landscape and next is for the uh, all purpose uh, anyway Let's get back to the ceremony. So let now join as the master ceremony leads the recitation of the five precepts with venerable. venerable นะโสสะพะเขวัโตฯอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทัสสะทังสะทัสสะ จารลังกชามิทังทังังจานังกชามิภูธิยังปิภทธังจารังกชามิภูธิยังปิภังชารนังกชามิ ริเวณช้างด้านหน้านะครับสอดเข้าไปในงวงสามารถปลูกได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าที่ฐานองค์พระผมอาจจะสูงไปนิดนะครับโอเค anyone wants to come for the baby version of candles five dollars you, you can come forward so that everyone can worship and light the candle เศรษฐีโคตรรวย So this year is a wonderful Home, you know, up home. Everything is coming together. สำหรับวันนี้นะครับผมมียันเท้ามหาพรมของวัดพระธาตุลอยสุเทพ USA นะครับก็จะมอบให้กับทุกท่านเป็นมงคลที่รลึกนะครับก็สามารถมารับได้ที่ผมนะครับ You everything Hopefully moving forward moving see we are องค์เท้ามหาพรหม วัดพระธาตุลอยสุดเทพ u s เวัดพระธาตุลอยสุดเทพบีเอสเขอให้ไฟจากเพียงนี้ขอให้ไฟจัดเพียงนี้เผาทำลายซึ่งอุปสรรคเผาทำลายซึ่งอุปสรรคความทุกข์ทั้งหลายให้หมดไปความทุกข์ทั้งหลายให้หมดไปและขอให้แสงเพียงอันสว่างสวย นำมาซึ่งความจเจริญรุ่งเรืองนำมาซให้จากหลวงเรื่อยเรื่อยขอให้ข้าพเจ้ามีโชคมีลาภมีทรัพยมีทรัพย์สินเงินทอง มากลคุณพรีมม่งมีสีสุขแม่ำรวยเป็นเศรษฐีร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีคนผืนแผ่นดินอเมริกาอีกหนึ่อ